สวัสดีค่ะ มา ตามเวลานัดหมายนะคะ บ่ายโมงเดี๋ยวดูก่อน ไม่แตกใช่ไหม
วันนี้ทำไมซุ่มซ่ามจังเลย
ไม่แตกใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าสายวัดคลองใจ เอามาจากอีเกีย
โอเค สวัสดีค่ะ มา จัดมาทุกคนตามคำเรียกร้องนะคะ บ่ายโมงนะคะ วันนี้เรามาก่อนเวลากี่นาที
ปิดประตูให้หน่อย
ห้านาทีนะคะ เชิญเพื่อนเลยนะคะ กดเชิญเพื่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแพ็กเกจนะคะ ตัว S ของเรานะคะ นะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้ของเรา นี่เลย ตัวเม็ดแดงของเราวันนี้นะคะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ใครอยากที่จะรู้เรทแล้วนะคะ ไปชวนเพื่อนมา ไปเรียกเพื่อนมานะคะต้องฝากแคปแคปหน้าจอไลฟ์สดนี้นะคะ เข้ากลุ่มให้หน่อยเนาะ เข้ากลุ่มไลน์สแควร์นะคะ ของบริษัทแล้วก็เข้ากลุ่มนะคะ ทุกกลุ่มนะ กลุ่มทุกกลุ่มของ วี ไอ พี นะคะ ทุกกลุ่มทุกทีมเลยนะคะ มาฟังพร้อมกัน เพราะว่าว้าวมาก เดี๋ยวนะ น้องมิม น้องมิมพิมพ์อะไรมา น้องมิมพิมพ์อะไรมานะคะ วันนี้ถ่ายงานนะคะ จะบอกว่าชุดสวยมากนะคะ ทีมงานคุณภาพชุดสวยมากจริง จะให้ดู เออให้ดูเอ้ยมันมีติดอะไรข้างหลัง ให้ดูนะคะ ว่าชุดสวย ไม่แน่ใจ เนาะสวัสดีค่ะ มานะคะ ใครพร้อมที่จะเห็นเลทแล้วบ้างนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าตัว S ของเราเนี่ย ตัว S ของเราเนี่ย เนี่ยแคปซูลสีแดงของเราเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยสิบแคปซูลสองร้อยเก้าสิบใช่ไหม มาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนนี้พี่ยุ้ยกำลังถ่ายอยู่นะคะมันก็ถ่ายไปแล้วเซตหนึ่ง นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตึงตึงตรึงอ่าให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ให้ดูว่าสวยไหมนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันกลับด้านหรือเปล่า นี่ น้องดีใจบรรยายไม่ถูก นะคะ นี่นะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราตัวนี้เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักนะคะห้ามเรียกว่าลดน้ำหนักนะ เป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักนะคะ ตัวนี้คือตัว Morosil S นะคะ Morosil มาจากสายพันธุ์ส้มจากอิตาลีนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ ตัว S ของเราเนี่ยก็คือพัฒนาสูตรมาจากตัวแพนเซียพัทนะคะ ตัวนี้สารสกัดนำเข้ามาจากส้มโมโรจากอิตาลีนะคะ ก็คือสารสกัดนำเข้าเลยซึ่งตัวนี้จะบอกเลยว่ามีสารสกัดจากส้มแล้วไม่ได้มีแค่ส้มนะตัวนี้คือมีทั้งแบบว่ามีทั้งชาเขียวนะคะมีสาหร่ายเคลมีผงกีวีสีทองคือมีหลายอย่างมากในตัวนี้ใครคิดว่าแพ็กเกจสวยบ้างนะคะกลับด้านใช่ไหมเนาะมันไลฟ์สดมันกลับด้านใช่ไหมคะ จะบอกว่าวันนี้คือถ่ายแบบว่าถ่ายแบบว่ายืนตัว S ให้เข้ากับหน้ากล่องนะคะจะบอกว่ากล่องของเราไม่ต้องจำอะไรมากนะคะจำตัว S หน้ากล่องแล้วก็เป็นกล่องขาวแดงซึ่งเป็นสูตรพัฒนามาจากแพนเซียพัท อ่ากรีดร้องทุกคนมีความเห็นว่ายังไงคะ คนมีความเห็นว่ายังไงไม่แน่ใจว่า ถ้าดูอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บใช้ เครื่องนี้ดูด้วยนะคะทุกคนแคปลงไปในกลุ่มแล้วใช่ไหม เนาะ คือกล่องต้องแซบเบอร์นี้ใช่ไหม สายพันธุ์ส้มโมโลจากอิตาลีถูกต้องไม่มีผงบุกใช่ไหมคะมีกระบองเพชรค่ะมีชาเขียวมีทับทิม L-carnitine นะคะ L-carnitine ก็มีนะคะแล้วก็ ผงกีวีสีทอง นะคะแต่สารสกัดหลักสารสกัดหลักเลยเนี่ยมาจากส้มนะคะส้มโมโลก็คือเป็นสูตรสายพันธุ์เฉพาะนะคะนำเข้าจากอิตาลีนะคะซึ่งเรามีใบ certificate certificate นำเข้านะคะแล้วสูตรนี้ก็เป็นสูตรของต่างประเทศนะคะลอง search ได้สูตรนี้เป็นสูตรที่อย.ต่างประเทศเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นสูตรที่เขาคำนวณมาแล้วว่าเราใส่สารสกัด อันเนี้ยในปริมาณเท่านี้มันจะทำให้คือเราทานแล้วมันจะทำให้เราอิ่มนะคะทำให้เราหิวน้อยลงนะคะแล้วก็ทำให้เราทานอะไรเนี่ยได้อยู่ได้นานถ้าอย่างนี้มันจะสะท้อนเนาะทั้งประมาณนี้
กด
นะคะ
กดลง
ที่ใช่ที่จริงกล่องอ่ะจะสวยกว่านี้ด้วยที่ว่าจะมีเป็นแบบ คือตัวเนี้ยอันเนี้ยคือมันเป็นแค่เป็นโมเดลใช่ไหมคะซึ่งที่จริงตรงเนี้ยจะเป็นเคทองสวยมากนะคะของจริงอ่ะแล้วก็จะมีการเคลือบโฮโลแกรมเจ็ดสีแล้วก็มีการปั๊มนูนนะคะซึ่งเราสื่อเลยว่าทานตัวนี้ แอล เอส แน่นอนเนาะลูกค้าหนูแพ้ผงบุกนะคะไม่มีจ้าไม่มีไม่มีผงบุกนะคะตัวนี้ ทุกคนบอกพร้อมพร้อมที่จะรู้เลทนะคะ คนแพ้อาหารทะเลทานได้ไหมทานได้นะคะ แต่ข้อระวังบอกว่าควรระวังในผู้ที่แพ้อาหารทะเลนะคะและมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์นะคะเดี๋ยวแป้งจะใส่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านหลังนะคะตอนนี้ก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะทั้งอย.นะคะแล้วก็มาตรฐานต่างๆนะคะคือจะบอกเลยว่าโรงงานที่ผลิตเนี่ยมีมาตรฐานมากนะคะ ผอมสวยไม่โทรมถูกต้องนะคะตัวนี้คือสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆสามารถตรวจสอบได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในโรงงานผลิตกันนะคะล็อตแรกเลยว่าเราผลิตกันมาตรฐานขนาดไหนเนาะสารสกัดนำเข้าจริงอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้ ก็คือวิธีการทานนะคะปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่เคยทานลดน้ำหนักหรือว่าเราไม่ได้ดื้อยาหรือแบบไม่ค่อยได้ทานเนี่ยก็คือทานแค่หนึ่งแคปซูลนะคะทานแค่หนึ่งแคปซูลนะคะนี่แคปซูลจะเป็น สีเดียวให้ดูสีกลมกลืนนี่ถ้ามาวางทาบอย่างนี้คือทั้งสีเล็บสีกล่องนะคะ ก็คือหนึ่งแคปซูลนะคะแต่ถ้าใครนะคะดื้อยานะคะใครดื้อยาที่ว่าคือเคยทานลดน้ำหนักมาเยอะนะคะก็คือนี่เลยทานสองแคปซูลนะคะ แบบนึง เชื่อป่ะเมื่อกี้ไลฟ์สดอยู่ปากแดงมาก ปากแบบว่าทะลุปากทะลุไลฟ์สดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูอย่างนี้แล้วกันนี่ก็คือสองแคปซูลนะคะถ้าใครดื้อยาถ้าใครรู้ว่าดื้อยานี่คือสองแคปซูลเลย จะบอกว่าตอนนี้ใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ เอส แล้วนะคะไม่ใช่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะตอนนี้คือ เอ็กซ์ เอส แล้วจริงๆแต่ไม่แน่ใจว่า ให้ดูว่ายังไงแต่ชุดนี้น่ารักมากชุดนี้ถ่ายถ่ายแบบว่าเซตแรกนะคะวันนี้ก็คือตีโจทย์ความเป็น แอล เอส นะคะตัวนี้ก็คือแป้งทานนะคะแป้งทานแล้วคือเอาตรงๆอ่ะลอง test มานานแล้วนะคะแป้งอ่ะคือลดน้ำหนักอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วลอง test มาหลายหลายรอบมาก มันคือลองลองมาหลายเขาเรียกว่าหลายสูตรซึ่งสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ทุกคนอ่ะโอเคที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมหลายๆคนทานแล้วคือไม่มีเอฟเฟกต์คือแป้งจะห่วงมากหลายๆคนอ่ะคือลดน้ำหนักอ่ะมันจะมีคือหนึ่งเลยมันจะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมคือหนึ่งเลยทานแล้วแรงมากอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้คืออะไรคือ ใจสั่นแน่นหน้าอกหัวชาหรืออะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะคือเขาเรียกว่ามันมันแรงมากกับอีกอันที่สองคือทานแล้วไม่รู้สึกนะคะแต่ตัวเนี้ยเป็นสูตรที่ผสมผสานก็คือทานแล้วรู้สึกและแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีผลข้างเคียงอะไรคือมันดีตรงนี้นะคะเพราะว่าอะไรทุกคนเอาไปลองนะคะแป้งส่งให้ทุกคนได้ลองนะคะส่งให้ทุกคนได้หลายๆคนอะไรหลายๆคนได้ลองแล้วคือ feedback กลับมาก็คือ feel เดียวกันคือหนึ่งเลยกินแล้วไม่หิวนะคะเช่นสมมุติเนี่ย คือ เล็บสีเล็บบอสสีเดียวกันเลยคือแบบว่า เหมือนเราแบบ สมมติมีของกินมีขนมอยู่ตรงหน้าเยอะๆเนี่ยเราจะไม่หิวเราจะไม่จิตใจเราจะไม่มุ่งอยู่แต่ของกินอะมันจะเหมือนมันมันไม่อยากอะคือเอาง่ายๆคือกินแล้วไม่หิวเนาะซึ่งมันดีมากๆนะคะแต่จะบอกว่าวิธีการที่เวลาเราขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักหรือเนี่ยหรือแนะนำคนกินลดน้ำหนักเนี่ยแป้งอยากให้ทุกคนนะคะลองถามก่อนเลยว่าอายุเท่าไหร่ส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราก็ลองคำนวณนะคะ นะคะพอเราเราลองคำนวณเนี่ย ลองคำนวณว่าเราจะต้องแนะนำลูกค้าให้ทานกี่แคปซูลนะคะซึ่งถ้าน้ำหนักเกินเจ็ดสิบเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยแนะนำสตาร์ทสองเลยเพราะว่าเราจะทานแล้วแบบคือมันจะทำให้ไม่หิวเลยนะคะแล้วก็มันจะรู้สึกเนี่ยวันแรกอะบางคนเวลาทานนะก็จะยังไม่รู้สึกอะไรมันจะรู้สึกประมาณวันที่สองนะคะวันที่สองหรือวันที่สามเนาะรอดูคอลเลกชันวันนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีการ ใช้อะไรนะคะพี่บีท่าพิเศษอย่างเงี้ย
เอาไปสิ
ท่าพิเศษหรือว่าแบบว่า
ปวดหลังไปเลยทีเดียว
ท่าปวดหลังเลยนะคะบิดแบบว่า แบบว่าท่าแบบว่า เอล เอส อะไรอย่างเงี้ยของจริงเลยนะคะ เดี๋ยวให้แคปเดี๋ยวให้แคป ก็จะเป็นแบบท่า L อง เอล เอส คือแบบวันนี้เราถ่ายถ่ายงานตัวนี้กันเลยนะคะ แล้วก็โปรนะคะโปรอ่ะ rate ส่งอ่ะเรามาที่ rate เรามาที่ rate
เปิด เปิดยอดล้านหนึ่ง
นะคะ หนึ่งกล่องนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะก็คือทานได้สิบวันวันละหนึ่งแคปซูลแต่ถ้าใครดื้อยานะคะแนะนำสองแคปซูลนะคะเนาะ ก็คือตอนนี้ ที่ทำโปรมานะคะทำโปรมาตอนนี้เราจะมีโปรก็คือ ซื้อสามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะอันนี้สำหรับ สำหรับตัวสำหรับลูกค้านะสำหรับลูกค้าเรามีโปรสามแถมหนึ่งนะคะหรือเราจะใช้ใน rate อย่างนี้ก็คือปกติหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะแต่เราขายเนี่ยสามกล่องนะคะคิดแค่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะไม่มีปวดหัวถูกต้องคือมันไม่มันมันเป็นสารสกัดที่เราไม่ได้มีสารอันตรายอะ่ะคือมันเลยไม่ได้มีเอฟเฟกต์ตรงนั้นเลยจริงๆแต่คือไอตัวสารสกัดของตัวส้มโมโลเนี่ยสูตรของอิตาลีเนี่ยมันจะช่วยให้ทำทำให้เราเหมือนแบบลดความอยากอาหารอะคือมันทำให้เราอิ่มอิ่มนานขึ้นจะบอกว่า step อย่างที่บอกเลยว่า step การที่น้ำหนักคนเราจะลงเนี่ยมันมีอยู่สาม step ใช่ไหมคะคือหนึ่งเลยมันจะทำให้เราอ่ะหิวน้อยลงนะคะทานอะไรได้แบบคือเหมือนอิ่มนานขึ้น step ที่สองคือช่วย burn นะคะช่วยเผาผลาญนะคะเช่นวันหนึ่งเราเผาผลาญกี่แคลอรี่เนี่ยมันก็จะทำให้เรา burn แคลอรี่ได้มากขึ้นแล้วก็ step ที่สามคือระบบขับถ่ายนะคะระบบขับถ่ายดีทานแล้วท้องไม่ผูกนะคะก็คือขับถ่ายปกตินะคะเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักเราลงไวนะคะแต่อย่างที่บอกเราเคยคุยกันแล้วว่าครั้งนี้เราจะไม่ลดน้ำหนักนะคะครั้งนี้เราจะมาลดไขมันนะคะเราจะควบคุมน้ำหนักแล้วเราจะมาลดไขมันกันเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดแล้ว คือก่อนที่เราจะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยปั้นก็ศึกษาในส่วนของเรื่องการดูแลรูปร่างนู่นนี่นั่นอะมาพอสมควรนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลดคือมันไม่เราไม่ได้มองแค่ว่าน้ำหนักเราลงไม่อยากจะให้ทุกคน เหมือนเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะตาช่างคือมายาจริงๆ ตาช่างคือมายาแต่สายตาคือของจริงเพราะอะไรอยากให้ทุกคนมองที่สัดส่วนนะคะทุกวันนี้นะคะน้ำหนักแป้งไม่ลงเลยนะคะน้ำหนักไม่ลงเลยเพราะอะไรเพราะแป้งเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะจากที่ว่าตอนนี้เรามีสมมติแป้งมีค่าไขมันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทุกวันนี้ค่าไขมันในร่างกายแป้งลดลงลดลงแต่เรามีกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาแทนที่ซึ่งกล้ามเนื้อมีทำไมนะคะเนี่ยจะให้ดู คือแบบกล้ามแขนขึ้นกล้ามแบบตรงนี้ขึ้นเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเผาผลาญในร่างกายเราอะเหมือนเป็นเครื่องจักรยิ่งเรามีเครื่องจักรเยอะน้ำหนักเราจะยิ่งลงนะคะและในอนาคตคุณจะกินทุกอย่างได้ขวะเขาเรียกว่ากินอะไร กินทุกอย่างที่ขวางหน้าได้เลยอะเพราะอะไรเพราะร่างกายเรามีเครื่องจักรเยอะอะเรามีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะหลายๆคนมองว่าเฮ้ยทำไมทำไมเรากินอะไรนิดเดียวน้ำหนักก็ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยกล้ามเนื้อน้อยนะคะเราจะมาลดไขมันกันนะคะ ถ้าอยากผอมถาวรต้องลดไขมันนะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมนะคะเป็นตัวเสริมช่วยแต่ก็จะบอกไว้ก่อนว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเราฉันมีลดน้ำหนักและฉันจะไม่เอ้ยฉันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและฉันจะไม่ดูแลเรื่องการกินฉันจะไม่นู่นนี่นั่นไม่ออกกำลังกายไม่อะไรอย่างนี้เลยอยากให้ทุกคนใส่ใจรายละเอียดเนาะในหลายๆด้านของการควบคุมน้ำหนักที่ถูกวิธีด้วยนะคะเนาะ อยากผอมจองเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวเลทส่งนะคะเลทส่งเลทส่งแป้งจะส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะแป้งจะส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะคะ ก็คือตอนนี้ ที่แจ้งเลยก็คือ สาม สามกล่องนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะส่งฟรี อี เอ็ม เอส หรือสามกล่องเนี่ยถ้าไม่ไม่ได้คิดเรื่องส่งฟรีอะไรเงี้ยจะคิดว่าปกติเนี่ยถ้าสามกล่องจะอยู่ที่เกือบเก้าร้อยใช่ไหมเราทำโปรสามกล่องเนี่ยหกร้อยเก้าสิบหรือห้ากล่องนะคะห้ากล่องเนี่ยจากจากปกติเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบนะคะโอ้โหถูกลงไปเกือบห้าร้อยอะลดลงไปกล่องหนึ่งแบบก็คือ จาก เลทเลทหนึ่งใช่ไหมคะก็คือปกติราคาปลีกเนี่ยหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อห้ากล่องนะคะถ้าซื้อห้ากล่องตกหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า ประหยัดไปกล่องละเกือบร้อยนะคะเกือบร้อยใช่ประหยัดไปเกือบร้อยซึ่งมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าทุกคนคิดที่จะควบคุมน้ำหนักเนี่ยจริงๆแป้งแนะนำให้ทุกคนทานต่อเนื่องเพราะอะไรการที่ร่างกายเราน้ำหนักกำลังลงเนี่ยบางคนคงไม่มีใครควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักแค่อาทิตย์เดียวหรอกไหมเราก็ต้องเริ่มสตาร์ทหนึ่งเดือนถูกไหมคะซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยบางคนทานหนึ่งเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยแป้งแนะนำให้ ซื้อเลยอ่ะห้าห้ากล่องนะคะซื้อเลยห้ากล่องเพื่อที่จะได้ทานเนี่ยเดือนกว่าๆเนาะก็แค่ห้ากล่องเก้าร้อยเก้าสิบนะคะจากปกติพันพันสี่เท่าไหร่นะเดี๋ยวแป้งคูณดู พันสี่ห้าสิบนะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะคะนี่เลยแคปซูลแบบนี้จะบอกว่า เห็นอย่างนี้คือร้อนแรงนะคะ burn ดีมากนะคะ burn ดีมากคือนั่งอยู่คือแบบเผาแบบมันเผาผลาญดีมากอะเวลาทานถ้าคนที่แบบออกกำลังกายเคยออกกำลังกายหรือวิ่งนู่นนี่นั่นอะจะสังเกตได้เลยถ้าทานตัวนี้ไปไปก่อนออกกำลังกายเนี่ย เขาเรียกว่าเหงื่อจะออกมากกว่าปกติแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ยบางคนน้ำหนักไม่เยอะแต่แก้มบวมแขนบวมรู้สึกตัวบวมๆเนี่ยการบวมน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยขับนะคะเวลาเราออกกำลังกายเราทานโซเดียมเยอะๆใครชอบทานเค็มทานส้มตำนู่นนี่นั่นตัวจะบวมกว่าปกตินะคะ ทวนหน่อยค่ะพี่แป้งทวนราคาใช่ไหมอ่ะทวนราคานะคะก็คือหนึ่งกล่องนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะตอนนี้มีโปรก็คือ โปรสามกล่องนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีหรือนะคะใครสนใจเนี่ยห้ากล่องจากปกติ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะประหยัดไปเนี่ยเกือบห้าร้อยเลยนะคะถ้าซื้อห้ากล่องนะคะ เนาะตัวนี้แล้วก็ส่วน rate ส่งนะคะ rate ส่งสตาร์ทเลยอะ rate ส่งก็คือ rate หนึ่ง rate ห้า rate ยี่สิบอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวแป้งจะแจ้งแป้งจะแจ้งหลังไมค์ในกลุ่มนะคะแต่อย่างที่บอกเลยว่า rate ส่งร้อยต้นๆเท่านั้นนะคะ rate ส่งร้อยต้นๆเท่านั้นนะคะลองคำนวณดูนะกำไรเนี่ยแป้งควรคูณให้ดูถ้า rate พัน rate ห้าพัน rate แบบสตาร์ท rate พันเนี่ยคูณดูเนี่ยกำไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือลงทุนแล้วได้กำไรอีกเท่าตัวหนึ่ง ได้กำไรเท่าตัวหนึ่งเนี่ยก็ เขาเรียกว่ากำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือกำไรอีกหนึ่งเท่าเลยจากที่เราสต็อกนะคะตัวนี้คือกำไรดีมากนะคะใครสนใจจองกับตัวแทนได้เลยนะคะจองได้เลยซึ่งตอนนี้เห็นเขาจะมีโปรกันนะคะว่าใครจองเนี่ยจะจะให้จะส่งฟรีนะคะใครจองก่อนของเนี่ยมาต้นเดือนของมาต้นเดือนมีนานะคะใกล้มาแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วใช่ไหมคะ ของมาต้นเดือนนะคะก็จะจัดส่งให้เลยแล้วตัวนี้ ยังไม่ได้หายใจเลยตั้งแต่หนูพูด
เอาน้ำหน่อยไหมคะพี่แป้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะแป้งทำมาแค่จำกัดจริงๆอยากให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถึงมือ end user อยากให้ผลิตภัณฑ์เราถึงมือลูกค้าจริงๆนะคะเลยทำมาจำกัดมากเหมือนตัวอะไรรู้ป่ะ เหมือนพวกสบู่อะที่แบบตอนแรกบอกให้ทุกคนแบบว่าสั่งสบู่ล็อตสองใช่ไหมตัวสีแดงเนาะทุกคนก็สั่งมาเกือบล้านก้อนตั้งก็บอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งสั่งเผื่อนะสต็อกเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นก่อนทุกคนก็เตือนมาแล้วพี่แป้งมันจะหมดไว ไม่เป็นไรเดี๋ยวของไปถึงมือลูกค้าก่อนลองดูปรากฏรับของไปยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วทุกคนรู้ไหมยังไม่ถึงวันที่สิบอ่ะยังไม่ถึงวันที่สิบกุมภานะคะของเกือบล้านก้อนไม่เหลือแล้วนะคะจะมาสั่งเพิ่มอีกแบบประมาณ ห้าแสน ก้อนคือแบบว่าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆซึ่งตัวนี้นะคะตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดเนาะเราล็อตแรกเรามีไม่เยอะจริงๆเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราทำเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวกลัวแบบของมันจะไปถึงไปอยู่กับแค่ตัวแทนไงอยากให้ถึงมือลูกค้าเลยจริงๆเราก็จะให้แบบหาของกันแบบสนุกสนุกเลยนะคะ พี่อยู่ยังถ่ายเสร็จยัง เฮ้ยถ่ายเสร็จแล้วอยู่ไหนอะ
ข้างใน
ได้ ได้ได้ ได้
เอาชวนเฮียออกมาหน่อยชวนเฮียออกมาหาคุณแป้งหน่อย
ใครมีคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะสอบถามได้เลยนะคะตัวนี้
ยืนข้างๆหน่อยเฮีย
พระเอกเข้าซีนหน่อยค่ะ
มา
อืม
พี่ยุ้ยปากแดงจัง
ปากแดงสวยกว่าอีกวันนี้
ไม่มีแรงเดิน
สวัสดีจ้า อันนี้อ๋อเฟซบุ๊กเหรอ
เฮียขยับ
อืม มามาโอ้โหสวยมากๆเลยนะเนี่ยเจ๊แป้งเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าวันนี้ใครสวยกว่ากัน
พี่ยุ้ยน่าจะสวยกว่า
ไหนๆก็ไหนๆละให้เฮียเลี้ยงปากออกหน่อยเนาะ
นะคะ
อืม
ถ้าแบบว่าแต่งหน้าอย่างเงี้ยในสตูคือแบบขึ้นมาก
ดูเทียนนะเราเนี่ยวันเนี้ย
เนาะใส่รองเท้าเหรอใส่รองเท้าเลยเหรอ
<laughs> ใส่รองเท้าที่แดง
มันเช็ดชู่ให้เฮียไปไหนหมดอ่ะให้เฮียเม้มปากหน่อย
ผ่าเอ็นขาผ่าเอ็นเข่าทานได้ไหมคะทานได้ปกติค่ะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสารสกัดเรามาจากธรร่มชาติจริงๆนะคะ
ใช คุยกับเจ๊แป้งไปก่อนเลย นาฬิกาทรายเหรอเนี่ย
ใช่เอามาเป็นความหมายในการใช้เวลาลดหุ่น
อืม อืม
ในการลดหุ่นก็ต้องใช้เวลา
อย่าลองตัว test ห้าวันลงไปสองกิโลแล้วโอ้โหคือจะบอกว่าตัวเนี้ยแค่ปล่อย tester ไปแค่ไม่กี่คนนะคะรีวิวคือแบบ feedback คือถ้าแบบทานสิบคือลดคือลดเอาตรงๆถ้าแบบลดสิบมันก็ไม่ได้เนาะพี่นุ้ยทานสิบคือลด
พี่นุ้ย
คือลดเก้าอ่ะ ทุกคน feedback คือตอนนี้ส่งไปสิบ สิบกว่าคนนะคะยี่สิบกว่าคนแล้วตอนนี้คือทักมาเป็นสิบทักมาเป็นสิบจริงๆแล้วคือเอาตรงๆเวลาเราทำอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอ่ะ การเห็นผลไม่เห็นผลเนี่ยมันวัดกันที่แบบ มันวัดกันที่กระจกอ่ะมันดูกันได้ในกระจกมันดูกันได้ที่น้ำหนักที่กิโลได้เลยอ่ะจริงๆนะคะ ขอดูอย.หลังกล่องหน่อยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลูกค้ามีถามอย.อ๋อได้เลยอย.หลังกล่องเนี่ยเดี๋ยว ad โฆษณาเนี่ยเปิดมาพร้อมกับตัวตัวตัว rate ตัวนี้นะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอา rate ให้ดู เดี๋ยวเอา rate ให้ดูนะคะ แป๊บนึง นี่ rate เสร็จแล้ว rate ราคาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเมื่อวานก็ไปนั่ง ไปนั่งดูรูปมา ไปนั่งดูรูปมาแล้วไปเจอรูปนี้ตัวเองมานะคะจะบอกว่าตอนนี้หนักประมาณหกสิบกว่าให้ดูรูปนะคะ ด้วยความน่ารัก ของสาวชุดแดงนะคะให้ดูว่าแต่ก่อนคือหนักหกสิบกว่านะคะหนักหกสิบกว่าให้ดูรูป มีความแบ๊ว ขาบึบมาก ขาบึบมากนะคะตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะคะน้ำหนัก
ยัง
เดี๋ยวว่าจะลองลงให้เหลือสักสี่สิบสอง สี่สิบสามนะคะเดี๋ยวจะทานตัวนี้ต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ทานทานหยุดหยุดคือทำงานแล้วก็ไม่ได้แบบจะลดน้ำหนักแล้วไง
แต่ว่างานนี้
ไม่ได้เข้าแบบว่านู่นนี่นั่นไม่ได้ฟิกมากก็เลยหยุดทานไปก่อนนะคะแต่เดี๋ยวจะลองทานต่อเนื่องให้จะดูว่าจะแบบสี่สิบสามเราจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เลทส่งอันนี้นะคะเลทส่งก็คือเดี๋ยว
เธอก็บอกแล้ว พี่ก็
อ่า
ต้องมาเดินทางกัน
ส่งในกลุ่มนะคะ ส่งในกลุ่มส่งในกลุ่ม
พระรามสอง
ให้ดู
ฟอร์ว่านู่นจนถึงนู่น
ดูนะคะ
แม่งต้องวิ่งโรงพยาบาลวิ่งโรงพยาบาล วิ่งงาน
ตอนนี้อยู่ไหน
เดี๋ยวเจอกันนะคะใครที่แบบว่ามีใครไปไอ้นี่บ้างวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ meeting ที่ชลบุรีนะคะต้องมี meeting ที่ชลบุรีวิ่งไว้เรามี meeting ที่ชลบุรีกันวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็คือใครก็ไปเจอกันได้เพราะว่าเดี๋ยววันนั้นมีกิจกรรมด้วยนะคะแจก test เอาตรงๆตอนนี้คือมีน้อยมากนะคะเพราะของใกล้มาแล้วนะคะตัว test อยู่ที่ตัวตัวแป้งเนี่ยมีไม่เยอะนะคะก็เดี๋ยวเอาไปให้ตัวแทนที่ชลบุรีละกันทำกิจกรรมกันวันนั้นเนาะนะคะอยากรู้เลยราคาเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มนะคะเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มนะคะส่วนโปรโมชั่นอย่างที่บอกเลยนะคะคือตอนนี้หนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบนะคะสามกล่องนะคะจัดโปรอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะหรือใครที่จะเข้าเหมือนแบบจัดคอร์สทานต่อเนื่องเลยนะคะเดือนกว่าๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อห้ากล่องนะคะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบนะคะลงไปโอ้โหลงไปแบบว่า ลดไปแบบเกือบห้าร้อยอะลดไปเกือบห้าร้อยคือเยอะมากนะคะ หรือใครอยากลองก่อนอะลองก่อนได้เลยนะคะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ให้แคปให้แคป โอเคนะคะทุกคนโอเคนะคะไหนนะใครบอกว่ายิ้ม นี่นะ ขอยิ้มสวยๆนะคะ นี่นี่แบบนี้แบบนี้ ถือแคปซูลด้วย
คนที่ตัวนี้สวยอ่ะมันไม่มีตังค์
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวแจ้งเลทส่งนะคะ บ๊ายบาย